สวัสดีนะครับ CuestHouse สวัสดีครับ สวัสดีค่ำๆวันเสาร์นะครับ ทุกท่าน ทักทายฮะจากบ้าน CuestHouse เฮ้ยเธอมาหันก้นให้คนดูได้ยังไงเนี่ย ดู ปลาทูกับเบลล่าเขาอ้อนกันนะครับ โอเคทักทายแม่น้องด้วยนะครับ แล้วก็ทักทายคนดูด้วยนะครับ แมวสองตัวที่เห็นเป็นน้องแมวจรรอบ้านนะครับ ตัวสามสีนี่ชื่อเบลล่าสวัสดีค่ะ มา จับหน่อยแล้ว ขอรูปหน่อย เดินมาให้รูปเองนะครับ แล้วก็ปลาทูนี่ก็เป็นแมวเพศเมียนะครับ อายุสัก 10 เดือน 11 เดือนประมาณนั้น นะครับ สุขภาพแข็งแรงดี เข้าโปรแกรมวัคซีนแล้ว นะครับ เป็นเพศเมียทั้งคู่ครับเบลล่านี่ก็ขวบกว่าๆนะครับ เพศเมียเหมือนกัน ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจเลือดแล้วแข็งแรงปลอดโรคนะครับ ทุกอย่าง น้องสบายดีนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้ด้านล่างเนาะ <laughs> ไปแย่กับ ซาบะนะครับ ปลาทูกับปลาซาบะเจอกัน <laughs> ปลาทูจะเลียให้แมวกับทุกตัวนะที่เข้ามาหานาง <laughs> ไปถู ส่วนเบลล่าเนี่ยชอบมาถูให้ปลาทูเลีย แต่เบลล่าเนี่ยไม่ยอมเลียให้ตัวอื่นเลยนะ นี่เอาหัวชนกันดูซิว่าใครจะยอมเลียให้ใครก่อนนะ ความตลกของแมว ที่นี่ โอเคนะครับ ทักทายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ เอ๋